สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องจับเลข channel นะคะ คลิปนี้จะเป็นของเด่นล่าง สูตรของงวดที่แล้วนะคะ มันเข้า งวดที่แล้วแอดเลือกสูตรนี้ แอดว่ามันจะมา มันก็มาจริงๆนะคะ งวดที่แล้ว 20 เนาะ มันมานะคะ อ่ะ มาดูสูตรนี้กันนะคะ ก่อนมาดูสูตรนี้มาดูคำเตือนก่อนนะคะ คำเตือนนะคะ การคำนวณนี้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์ เป็นแค่การคาดการณ์ตัวเลขเพื่อใช้เป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ การคำนวณอาจมีถูกมีผิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกท่านโชคดีในการเสี่ยงโชคจากช่องจับเลข channel อ่ะ มาดูของงวดแรกกันนะคะ สูตรนี้เดินดีเหมือนกันนะคะ แล้วก็มาสูตรมันมีแค่2ตัวด้วย แอดว่ามันน่าจะมาต่อนะงวดนี้แอดเมื่อคืนแอดลองไล่สูตรดูนะคะ เอามาใช้หน่วยล่างคูณ2นะคะ แล้วก็ร้อยหน้าครั้งที่1ร้อยท้ายครั้งที่1เอาขออภัยหน่วยท้ายครั้งที่1นะคะ2บวก2เป็น4 4บวก1เป็น5นะคะ5บวก2เป็น7นะคะ อันนี้บวก2ออก51เข้าหลัก10นะคะงวดนี้ สูตรนี้ไม่ปักหลักนะคะ แต่ว่ามาได้ทั้ง10ทั้งหน่วย แต่มันมีแค่2ตัว แอดจะไล่สูตรก่อนนะคะ แล้วแอดถึงจะทำสูตรตัวเด่นมาให้นะคะ เอามาดูหลักหน่วยล่างงวดที่2คูณด้วย2บวกร้อยท้ายร้อยหน้าครั้งที่1แล้วก็หน่วยท้ายครั้งที่1นะคะ2บวก4ได้6 6บวก6ได้12ก็ได้2บวกอีก2เป็น4ออก2 3เข้าที่เลข2นะคะงวดนี้เป็นงวดที่2เนาะมาดูงวดที่3นะคะ3คูณ2ได้6บวก9เป็น15 15บวก8ได้23 3บวก5 2ได้5ออก51นะคะ เข้าที่เลข5หลัก10อ่ะมาดูงวดที่4นะคะ1คูณ2ได้2บวก2เป็น4 4บวก4เป็น8 8บวก2เป็น0ออก50เข้าหลักหน่วยเนาะเป็นงวดที่4นะคะ มาดูงวดที่ 5 2คูณ0ได้0บวก2ก็ได้2บวกอีก2ก็เป็น4 4บวก2ได้6ออก5 4เข้าที่เลข4หลักหน่วยนะคะ เป็นงวดที่5เนาะ เอามาดูงวดที่6นะคะ4คูณ2ได้8 8บวก1ได้9 9บวก1ได้0 0บวก2ได้2ออก3 2เข้าที่เลข2นะคะงวดนี้ เป็นงวดที่6เข้าหลักหน่วยเนาะหน่วยก็หน่วยติด10ก็10ติดนะคะมาดูงวดที่7 2คูณ2ได้4 4บวก5เป็น9 9บวก7ได้16 6บวก2เป็น8ออก3 6นะคะเข้าที่เลข6หลักหน่วย มาดูงวดที่8นะคะ2 6 12 12บวก6ได้18 18บวก0ก็ได้18 8ที่0ออก85กลับมาเดินหลัก10แล้วนะคะเข้า85เนาะเข้าเลข8มาดูงวดที่9นะคะ5 2 10บวก4ได้14บวกอีก4ก็เป็น8 8บวก2ได้0ออก0 6เข้าที่เลข0หลัก10นะคะ อ้าวมาดูงวดที่10หลักหน่วยเลข6 6 2 12 12บวก8ได้24 24บวก7ได้31ใช่ไหม6บวก2ได้12 12บวก8ได้20 20บวก7ได้27นะคะ7บวก2ได้9ออก8 7เข้าที่เลข7นะคะ หลักหน่วยเนาะ เอามาดูงวดนี้นะคะ งวดที่11งวดที่ผ่านมา7 2 14 15 15บวก5ได้20ก็ได้0กับ2งวดนี้มา2ตัวเลยนะคะ ออก2 0 เอามาดูของงวดนี้นะคะ งวดที่จะถึงนี้เนาะ2คูณ0ได้0บวก1ก็เป็น3เอ้ยบวก3ก็เป็น3นะคะ3บวก7ก็ได้0 0บวก2ก็ได้2แอดก็ไม่แน่ใจนะแต่ว่าแอดได้ตัวเด่นก็คือเลข0นะคะแอดก็เลยลองเอาสูตรนี้ดูเนาะ สูตรนี้แอดรู้สึกเหมือนจะทำให้เป็น เด่นล่างเป็น EP แรกนะคะ เห็นไหม เนี่ยแอดทำให้เด่นล่างเป็น EP แรกนะคะเดี๋ยว ให้ดูนะคะ นี่นะคะมันออก20เข้าทั้ง10ทั้งหน่วย อันนี้เป็นงวดแรกมาดูงวดที่2นี่นะคะ เมื่อคืนแอดไล่สูตรมาแอดว่ามันเด่นอีก งวดนี้มันเด่น0นะคะแต่ก็เดี๋ยวแอดจะลองดูหลายๆสูตรก่อนเนาะ แล้วเดี๋ยวจับคู่ให้นะคะ อย่างงวดที่แล้วแอดก็ให้2เป็นตัวเด่นนะคะเน้นหลัก10ด้วย แต่มันดัน หลักหน่วยมันหลุดนะคะมันออก20ก็ถือว่าไม่เข้า งวดนี้ แอด เสียดายแอดไปเน้นเลข8นะคะเพราะว่ามันเด่นชน2ตัว8กับ3สูตรนี้มันดันมาตัวเดียวคือเลข5นะมันออก3 5 2มันดันมาสูตรนี้มา2ตัวนะคะคือ52เนาะ ก็เข้าแต่เลข5อย่างเดียวนะคะ บางทีเราจะจับมันกลับไม่มา บางทีเรามองข้ามมันกลับมานะคะ3 5 2เข้า หลัก10เนาะ ดันมาหลัก10ได้สักงวดนี้ เสียดายนะแอดจับ35ไม่มา เน้นเลข8ไปเน้นสูตรนี้กลับหลุดดันมาสูตรนี้มา2ตัว ก็เลยหลุดเลยนะคะงวดนี้3 5 2แต่ว่าหลักร้อยแอดให้เข้านะคะ เข้าหลักร้อยถูกเนาะ หลักร้อยคือเลข3ก็ถือว่าหลุดนั่นแหละค่ะเพราะว่ามัน ตัวเน้นเลข8มันไม่มามันดันมาเลข3แล้วมาในตำแหน่งหลักร้อยด้วยมันก็เลยไม่ถูก2ตัวนะคะ งวดที่แล้วแอดก็ลงคลิปให้น้อยด้วยเนื่องจากแอดไม่สบายนะคะ งวดนี้เดี๋ยวแอดก็จะพยายามลงให้มากขึ้นนะคะแล้วก็ ทำหวยลาวด้วยเนาะงวดนี้ อ่ะ แอดก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แอดด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจเนาะจากช่องจับเลข channel นะคะ สวัสดีค่ะ